ที่เสริมงามครับคุณผู้ชมครับช่วงเวลาสัก สิบหกนาฬิกาสามสิบที่ผ่านมานี่นะครับช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เองเกิดฝนฟ้าคะนองฮะแล้วก็มีลมพายุกันโชกแรงครับเกิดขึ้นที่อำเภอเสริมงามในหมู่หนึ่งนะครับบ้านแม่กึดตำบลทุ่งงามอำเภอเสริมงามจังหวัดลำปางเนี่ยฮือนะครับเสาไฟฟ้าสิบสามต้นครับล่มระเนระนาดไฟดับทั่วทั้งอำเภอเลยครับ คลิปที่เราหันตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับเป็นช่วงที่ฝนฟ้ากำลังกระหน่ำเลยนะฮะที่อำเภอเสริมงามหมู่หนึ่งนะครับบ้านแม่กึดนี่นะฮะโอ้อย่างที่เขาหันนี่ครับรถกันนี่นะครับเป็นรถเขียงหมูครับในรถนั่นเปิ่นก็มีตึงมีดตึงขวานนะฮะเออเพราะว่าเปิ่นเป็นเขียงหมูเนาะเปิ่นก็แล้วจะเอาหมูเนี่ยครับไปส่งลูกก้าปรากฏว่าครับเดินทางมาถึงณจุดเกิดเหตุฮะ ฝนฟ้าที่กระหน่ำลงมาลมพายุที่กระหน่ำลงมาครับต้นไม้หักโค่นขวางถนนเปิ่นก็เลยเอามีดนะครับที่อยู่ในรถนะครับหยิบยื่นให้กับเจ้าบ้านครับคนละไม้คนละมือจ่วยกันฟันนะครับแล้วก็รื้อต้นไม้ตรงนั้นนะครับออกจากพื้นที่เกิดเหตุเพื่อจะให้สัญจรได้มาได้นะครับโอ้ก็จะหันแหมมิตินึงนะครับในการช่วยเหลือกันนี่ครับแหมคลิปนึงฮะคลิปนี้นะครับเป็นคลิปของคุณนพดลนะครับสว่างปัญญาที่ส่งมาให้กับทีมข่าวลำปางโพสต์ของเรานะฮะ
สอง สามค่ะ
นี่นะครับในคลิปนั้นก็จะสังเกตเห็นนะครับได้ยินเปิ่นนับนะครับเสาไฟฟ้าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับรวมทั้งหมดนะฮะเป็นนับเซตนะครับทั้งหมดสิบสามต้นครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหนะฮะฝนฟ้าคะนองลมพายุในครั้งนี้นะครับที่อำเภอเสริมงามช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ยครับประมาณสักสิบหกนาฬิกานะครับสามสิบนาทีที่ผ่านมาเนี่ยฮะเสาไฟฟ้าครับสิบสามต้นครับไล่เรียงตั้งแต่หน้าโรงพยาบาลเสริมงามครับไปจนถึงโก้งบ้านไม่เกิดนะครับตรงบริเวณป้อมตำรวจนะฮะอำเภอเสริมงามโอ้ตรงนี้ฮะอย่างที่เราเห็นนะครับล่มระเนระนาดเลยครับไฟดับนะครับทั้งอำเภอฮะแน่นอนเลยฮะทางนี้ฝ่ายปกครองเปิดได้ลงพื้นที่พร้อมกับทางด้านของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาเสริมงามครับลงพื้นที่ไปช่วยเหลือนะฮะเจ้าบ้านไปกู้สถานการณ์แก้ไขปัญหากันเกิดขึ้นที่มันเกิดขึ้นตรงนี้นะฮะและตอนนี้ครับก็กำลังเร่งนะครับเพื่อจะแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของเจ้าบ้านเพราะตอนนี้นั่นโอ้ไฟดับนะฮะทั้งอำเภอเลยครับ และเสาไฟฟ้าบางต้นนะครับอย่างที่เราหันตรงนี้ครับ ล่มลงไปนะฮะทับบ้านเรือนของเจ้าบ้านนะครับโอ้ได้รับความเสียหายแบบนี้นะฮะ โอ้ก็น่าเห็นใจเลยนะครับนี่นะฮะพายุนะครับกระหน่ำเสริมงามนะฮะ จากรายงานนะครับทราบมาว่านะครับการที่ฝนฟ้าคะนองในครั้งนี้ครับพายุกระหน่ำเสริมงามจนเป็นเหตุให้ไฟฟ้านะครับดับทั้งอำเภอรวมไปถึงที่อำเภอเกาะคาครับก็ได้รับผลกระทบไปตัวฮะไฟฟ้านั่นดับบางส่วนนะครับจากสาเหตุที่เสาไฟฟ้าที่อำเภอเสริมงามบริเวณจุดดังกล่าวเนี่ยนะฮะล่มระเนระนาดสิบสามต้นนะครับโอ้และช่วงนี้นะครับกรมอุตุนิยมวิทยานั่นเพิ่งก็ได้ออกมาเตือนนะฮะว่าช่วงเที่ยงกลางวันเนี่ยนะฮะอากาศจะร้อนถึงร้อนจัดนะครับโดยมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันครับแล้วก็จะมีฝนฟ้าคะนองทั่วบริเวณประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะฮะในส่วนนั้นก็คือคงจะรวมไปถึงอำเภอเสริมงามนะครับช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่ตัวนะครับเป็นเหตุให้นะครับเสาไฟฟ้า ต้องล่มทั้งหมด สิบสาม ต้นอย่างที่เราหันเมื่อสักครู่นี่นะครับ ส่วนมากนั่นจังหวัดที่จะได้รับผลกระทบนะครับในภาคเหนือของเขานั่นก็จะมีจังหวัดเชียงใหม่นะฮะลำพูนลำปางตากกำแพงเพชรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ครับอุณหภูมิต่ำสุดนะครับ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ดองศาเซลเซียสครับโดยอุณหภูมิสูงสุดนั่น สามสิบหกถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสเลยล่ะครับโอ้เที่ยงเที่ยงบ่ายๆนี่นะครับอุณหภูมิ สี่สิบเอ็ด องศาจะไปอยู่ไหนกินไหนครับพี่น้องโอ้นะครับและในช่วงวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะฮะจนถึงที่ยี่สิบแปดนะฮะ สองวันนี้อากาศจะร้อนถึงร้อนจัดเลยนะครับแล้วก็จะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันฮะโดยช่วงค่ำๆแบบนี้ฮะก็จะมีฝนฟ้าคะนองเป็นบริเวณร้อยละยี่สิบของพื้นที่ครับครับจะมีลมกันโชกแรงนะครับในบางแห่งนะครับหลายๆส่วนนั่นตอนนี้ทั่วทั้งฟ้าอำเภอเสริมงามนะฮะก็ได้รับผลกระทบเรียบร้อยฮะไฟดับตึงเมืองครับตอนนี้นะฮะและการลำปางของเขาครับในช่วงวันที่ยี่สิบเก้านะครับมีนาคมถึงวันที่หนึ่งเมษายนครับพี่น้องต้องเตรียมตัวเตรียมใจเลยนะครับอากาศจะร้อนจัดนะครับ สี่สิบเอ็ด องศาในตอนกลางวันแล้วก็จะมีพายุฤดูร้อนนะครับเกิดขึ้นในพื้นที่อย่างที่เราหันที่เกิดขึ้นในอำเภอเสริมงามประมาณนี้นะครับก็ต้องใจชีวิตกันด้วยความระมัดระวังนะครับในช่วงรอยต่อของฤดูกาลแบบนี้นะฮะช่วงนี้นั่นจะเกิดลมพายุนะครับรวมไปถึงอากาศร้อนในตอนกลางวันตัวนะครับเดินทางไปไหนมาไหนนั่นก็ต้องใจความระมัดระวังตัวครับ